ใส่เสื้อขาวกับยีนยังไงให้ไม่น่าเบื่อ ครูดรีมกว่า ยี่สิบ ปีในวงการแฟชั่น ครูทำงานกับแบรนด์ดังระดับโลกที่นิวยอร์กมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นที่บีโพรเอนซาวันนี้เอาเทคนิคเจ๋งๆ มาให้คุณค่ะ สาวๆ หลายๆ คนอาจจะมีsignature look ก็คือใส่เสื้อขาวกับกางเกงยีน แต่จะใส่อย่างนั้นทุกวันมันก็น่าเบื่อใช่ไหมคะ ลองเอาเทคนิคอันนี้ไปใช้เลยค่ะ ข้อที่ หนึ่ง statement piece คุณลองหาเครื่องประดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข็มกลัดแบบคูอย่างนี้นะคะ หรือว่าต่างหูเก๋ๆ เห็นไหมเป็นรูปทหารแบบนี้นะคะ เลือกมาสักหนึ่งอย่าง หรือว่า สองสามอย่างก็ได้ที่คุณชอบ ถ้ามันเป็นเข็มกลัดใหญ่แบบนี้นะคะ ต่างหูก็อาจจะเป็นสีเรียบๆแบบนี้ หรือบางคนนะคะก็อาจจะใส่ต่างหูเป็นชิ้นใหญ่ๆเลย แหวนอันใหญ่ๆ เป้งๆนะคะ หา statement piece สักหนึ่งชิ้น มันก็จะช่วย elevate total look ของคุณให้ดูไม่น่าเบื่อค่ะ ข้อที่สอง Makeup แนะนำนะคะว่าถ้าวันไหนคุณรู้สึกว่า โอ้ วันนี้อยากจะเป็นสไตล์มินิมอลไม่อยากจะใส่เครื่องประดับ ไม่อยากจะใช้ statement piece ครูแนะนำค่ะ ให้คุณโฟกัสไปที่ makeup หรือว่าการแต่งหน้าของคุณนะคะ การแต่งหน้าคุณก็อาจจะเป็นลูกเล่นด้วยว่าการทาปากแดงไปเลย หรือว่าการกรีดอายไลเนอร์เป็น cat eye นะคะ แบบนี้มันก็จะทำให้ total look ของคุณที่เป็นเสื้อขาวกับกางเกงยีนดูไม่เบสิกอีกต่อไปค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการแต่งตัวในแบบของคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย